สุดเศร้า ดาวลับฟ้าอีกดวง วงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงรุ่นเก๋ามานพ อัศวเทพ ในวัย 86 ปี เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยค่ะ กับการจากไปตลอดกาลของนักแสดงมากฝีมือ อย่างมานพ อัศวเทพ ในวัย 86 ปี ซึ่งล่าสุดทางด้านบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กโดยบอกว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยการจากไปของอามานพ อัศวเทพ รายละเอียดผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ และความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ทางด้านบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ก็ได้อัปเดตเพิ่มเติมว่าแจ้งข่าวอามานพ อัศวเทพ วันนี้เวลา 16 นาฬิการดน้ำศพที่วัดเจ้าอามบางขุนนนท์ตลิ่งชัน ขอเชิญเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงรดน้ำที่วัดโดยพร้อมเพรียงกันสำหรับมานพ อัศวเทพ เกิดเมื่อเดือนตุลาคม พ.ศ. 2480 จบจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบ และเคยทำงานอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุด เป็นพลขับประจำตัวจอมพลถนอมกิติขจร ได้รับยศพันจ่าเอก จากนั้นก็เบนเข็มสู่เส้นทางการแสดง มีผลงานสร้างชื่อในตำนานไว้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนางเสมียงพราย พิชิตทรชน เพชรน้ำผึ้ง หลังเลือดแดนสิงห์ และเงาราหู dramanews ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ